ปั๊บ
เตรียมตัว
โอ้ เต็มเต็มละเต็ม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 ละเต็ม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 
เท่าไหร่คะห้าร้อยหรือเปล่า
สีเสียด
เยเสียบ ยายเลี่ยนจะทำให้ดู
ว้าวเหนียวค่ะ
ว้าวเกือบ เอาแรงกว่านี้ได้ไหม
มา
ขอแรงกว่านี้สิ
มา
โอ้ย
เล็งแก้วนะคะ
แรง
อย่าเล็งหัวกรรมการ
ไม่แน่
เอาให้ได้โอ้แม่นมากเลย เอามา
โอ้
เหนียว
ย
ตกไม่ตก
เหนียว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 
ไม่ตก
ว้า
ตีให้ลงอย่าตีขึ้นแกะ
โอ้
สองแก้วค่ะ
เต็ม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 ละเต็ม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 
ค่ะ มาแต้ม สองแก้วค่ะ รู้สึกว่ายายเลี่ยนจะรอห้าร้อยใช่ไหมคะ โอเค
เอ้
ใช่
เดี๋ยวก็รู้
ย มา
น่ากลัวว่ะ โอ้ โอ้ย
ตีลงจ้ะตีลง ตบมันลงเลย ตบให้ลง
เจ้าคืออยู่อ่างเลียนเจ้าจะไปจับเขียด
ค่อยเกินไปนะคะ
โอ้ยเลียนเอา
เอาไว้ โอเคเอาแรงๆขอแรงๆ
โอ้ย
เออแบบนี้แหม โอ้
เล็งแก้วนะคะเล็งแก้ว ตบให้ลงค่ะเล็งแก้วค่ะเล็งแก้ว
มา
บ่เวียดเป่าจักมองถึก โอ้ย แม่นเจ้าถนัดบ่เดี๋ยวนี้ ข่อยคือเบิ่งเจ้ายากแท้
โอ้ย
เอาดีๆตั้งสติสติ
โอเค
เออ
ได้อีกหนึ่งใบจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยแต่ยังไม่ใช่ห้าร้อย
ยายเลี่ยนห้าร้อยใช่ไหมคะ
เอาให้ได้
เพียเดียวจอดเลยนะ
เอาให้ได้
ไป
เอาให้ได้
โอ
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
้
เอาให้ได้
โอ้สุดยอดเลย
ว้าว ไม่ใช่อย่างนี้
เอาให้ได้
เอาเอาให้ได้ เอา
ข่อยไม่มีแห้งตีแล้วล่ะ
เอาตั้งสติเอาให้ได้ เอาให้ได้
มา
มา
เอา
มา เล็งไว้เลยเล็งแก้วไว้เลย เล็งไว้เลย
ไป เอา
เล็งไว้โอเคได้อีกดอก
ไม่เป็นไรรอห้าร้อยอยู่ยายเลี่ยนบอกมาค่ะสติไป
มาจ้ะ
โอเค วนออกซ้ายนะ
อืม
มามา
มา
อื
โอ้
ม
นักปิงปองเก้าแม่คือโพดใช่ปะ
เอา
คือว่าเป็นนักปิงปองเก้า
มามา
บ่พูดกันเทียดิ
เออ
บ่พูดอ่ะ
แล้วขาสนุกแม่เดียวดิ
มุก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
พุก
เอา ยายเลียนยายเลียน
เออ ศูนย์
เดี๋ยวกรรมการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเลียนเขายายเลียน
ศูนย์ดิ
จ้า
คิดฮอดผัวหนาผัวก็ไว้ มามามา
หัวสูแล้ว
ว่าเสียหัวเด้อไป
สู
แบบนี้เลย
ว้าว หัวเก่า
ผัวเขา มันมึงตายโอ้ผมแม่
มึงตาย
เบิ่งเล่นแก้วน้ำได้อยังค่าจะศูนย์ได้เล่นแก้วน้ำ
เอามาส
มาค่ะ
เอา
โอ้ข้างนี้บ่ได้เรียนต้องตีอีกทางหนึ่งเรียนเจ้าถนัดทางไหน
เอาอีก
ต้องตบลงนะคะยายเลียนต้องตบลงนะ
โอ้ต้องตบดิ
เล่นแก้วนะเล่นแก้ว
อืม
เออตบลงแบบนั้นแหละค่ะ
อืม
โอ้ย
อืม
กรรมการต้องรอให้
โอ้ย มันสูง
เขาผู้เล่นเขาพร้อมก่อนนะคะค่อยโยนนะมา
โอเค
อุ้ย
ไม่พร้อมอีกแม่
พร้อมค่ะ อ๋อ
บอกพร้อมนะ
พร้อมจ้ะ เฮ้ย
โอ้ย
เอาจังสินะแม่เด้อมา
อย่าเอาหัวหมกไหม มา ไม่เป็นไรห้าร้อยยังไม่ออก
โอ้ย
ตีลงแม่ตีลง
โอ้
เออแบบนี้ละ
ย
มาแล้วเด้บัดนี้ยายเรียนแล้วมาแล้ว
โอ้
เอ
ได้อีกแล้ว
อ อ่า
ว่าต้องไปซ่องเพิ่งแก้วเขาด้วย
พร้อมหรือยังยายเรียนพร้อมหรือยังคะมาใกล้ๆมาอึ๊บ ตบลงนะตบลง
พร้อมค่ะ
ยายเลี่ยนตบลงเลยนะ ตบลง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาขันมา
มาเอาสักแก้วให้ชื่นใจหน่อยยายเลี่ยนมา สักแก้วเดียวยายเลี่ยน
ตัวไหนจะแก้วแล้วเรียน
มาไหน มาไหนเลยสักแก้ว มายายแปะค่ะ เอ้า เออได้แท้ ตบ แบบนี้ละเอาท่านี้แล้วนะ บอกแล้วถ้าว่าท่านี้ได้ เออเอาใหม่ไม่เป็นไร มา โอเคมาเลย
จักจะไปทางไหนเนี่ย
เออแบบนี้ละเล่นแก้วค่ะเล่นแก้วค่ะอย่าเล่นกรรมการ
เดี๋ยวค่ะ อันนี้มันจะมาฟาดหนาคอยฉันดอกวะ
อย่าเล่นกรรมการ
เอาไป
หาลอยอยู่ใส่เนาะมาได้ยากขึ้นเนาะ
ไม่เป็นไรออมอยู่ออมอยู่
หว่อมจังไหนมันตีบ่ได้
ใจเย็น ตบลงเออนั่นละตบลง เออถอยขอบเลยถอยขอบให้มืออยู่กลางอย่างนั้นแหละ
ว้าว
ได้ยี่สิบ โอ้ลูกฟุก
ว้า
มันมาแม่น
ห้าร้อยยังไม่ออก
คอยนึกว่าเราได้ห้าร้อย
เราเลื่อนได้หลายเนาะมายายแปะมา
เพราะว่าเราได้ห้าร้อย
เราให้ไม้อยู่ตรงกลางเราอยู่ขอบได้ยายแปะมาไป แล้วตีงได้ก็ได้หรอกว่ายายแปะ เออเอามามา
ฮอป
เออ
โอ้
เออมา เออมา เออ เออ
โอ้ห้าร้อยออกยากเถอะเนาะมื้อนี้
มามา
กรรมการว่าเอาแก้วเลี้ยงกันเนี่ยบ่
อย่าเรียนมา มันไม่ได้เป็นน้ำแก้วดอกตีว่ารอดฝันว่าเพิ่นเล่งได้แล้วไปไป
เลี้ยงบ่ได้ละเดี๋ยวนี้
เอ้า
แต่กูสิลบหยังแหน่มื้อนี้
ตีลงนะคะตีลงตีลงใจเย็นสมาธิพร้อมหรือยัง
พร้อมจ้ะ
ขวา
ว้าว
แบบนี้ละ มาแบบนี้แหละค่ะเร่งเร่ง
กินหอนหนาผัวเก่าไว้
เร่งตามเร่งตาม เริ่มมาแล้ว
ผัวเก่าผัวเก่า
ตัวอารมณ์รถสีมานี่ ใจเย็นนะ เออใจเย็น
บักนี่ละบักมึงขากูวะเตี้ย
เออ โอ้แต่ว่ามันไม่โดนแก้วนะคะ แรงทุกดอกแต่โดนกรรมการ
เอ้า
เออฉันไม่ลูกกอล์ฟไขว่หัวแตกแล้วได้ดิ
เอ้า
เออแบบนี้นะคะยายแปร
โอ
ยายเลี่ยน้แรงไปกรรมการต้องนุ่มนวลกว่านี้ นุ่มนวลกว่านี้
โอ้ยมันตีบ่เข้าหัน
ใจเย็น โด่งๆกรรมการกรรมการต้องเอาลูกโด่ง เออสั่งได้สั่ง
เอ
โอ้
ได้สั่งเลยอยากได้ตรงไหนชี้เลย
อ
เอ้า
เออ เออมา
กรรมการค่ะว้าว
ว้าว
ก็ตีไปไกลแต่เลี่ยนเลี่ยน
เออมา
เอาไปเลี่ยนหาร้อยอยู่ไส
หัวเก่า
จักผัวเก่าผัวใหม่มันบ่ได้จักอันเดียวนี่
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเรื่อยๆ
อืม
เออตีลงฉันละแม่ ยังไม่มา โอ้ ห้าร้อยหรือเปล่าห้าร้อยหรือเปล่าคะ
โอ้
ว้ายยี่สิบบาท
เอายี่สิบบาทไม่เป็นไร สบายเลยยายเลี่ยนบอก
มายายเลี่ยน
เอาตรงไหนชี้เลยยายเลี่ยนชอบตรงไหนเออ
เอา
ผัวเก่านะผัวเก่า
อือ
คักคักคักไม่ปิ้งปองข่อย
ผัวเก่าจังได้มาเฮ็ดเป็นตาย้าน
ผัวเก่าผัวเก่า
อือ
โอ้
เกียบ ฉันไม่ล่มนี่
เกียบเกียบเกียบ
อืมทำไมแห้งกว่านี้มันออกตัวนี่
ไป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  โอ้โอ้ยายแปรเริ่มรู้แล้วยายเลี่ยนมา
อืม อืม อู้
ตกลง
โอ้
อืม
หน่อยค่ะ มามามันต้องมีหรอกมันต้องมี มันต้องได้สิ ใจเย็น ใจเย็นอยากได้แบบไหนเอาเลย
เอา
สั่งได้นะ
เอาอยู่ก็ละเอาแบบนั้นเลยติมา
เอาแบบนี้ก็ได้สั่งได้ชอบแบบไหนเอามาเลย
เอามาเรียกเขามาหัน
โอ้
นี่ละเอาแบบนี้นะแม่
เอาแบบนี้ละ มายายแปรเอาให้จบสิยายแปร
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มึงเฮียไม่ใช่แปรเด้อบาน
ห้าร้อยยังอยู่นะคะห้าร้อยยังอยู่
ออกกำลังกายเนาะ
มาแม่
โอ้
ไม่เป็นไรมา มา เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตกนะ
เอาไม่เรียนมันใกล้สิตกแล้วตัวนั้น
เอ้า
โอ้ย
โอ้
ลูกมันบุ้ม
สั่งได้นะคะ
เอ้า
โอ้แบบนี้แล้วแม่แบบนี้ละ
เอ้าเอ้า
โอ้ ย
อ้า อ้า ได้
หาลอยยุกแก้วได้
ได้ได้
ยายแปลมาค่ะ
หาร้อยอยู่ใส่เรียน
หาเบิ่ง
สีดำสองอันนี่ละค่อยว่า
โอ้มัน หาให้มันได้
บ่สีดำกับสีส้มนี่ละเรียน
เราบ่เล่งดอกเราว่าขันมันปลุกเราก็ได้ โอ้
เออเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยโอ้เอาแบบนี้เลย
อย่าว่านะ
อืม
เออ
โอ้ ยี่สิบบาทได้แล้ว
ห้าร้อยบ่มาห้าร้อยบ่มา
หาลอยบ่มาเลย
ห้าร้อยบ่มา
ป้าดมากินยากค่ะเกมนี่อย่าเลี่ยนนะคะ วู้วู้วู้มีเสียวมีเสียววู้
โอ้ ใจเย็นก็ได้นะคะกรรมการไม่ต้องรีบนะโยนให้แม่นๆนะเดี๋ยวผู้เล่นเล่นไม่ได้นะ
เออ ว้าว
ใจเย็นไม่ต้องรีบ ชอบแบบไหนสั่งเอ่ยเลี่ยนชอบแบบไหนสั่งได้นะ
ว้าว เอาลูกไหนจ้าเสียวเสียวเอาเนียนวะ
ค่ะ
มา
โอเคสั่งได้ยายแปรลูกไหนคะ
ลูกแดงกับมารถค่ะ
เออยายแปรว่าได้เบิร์ด
อืม
ตบลงนะตบลง ยายเลี่ยนต้องจับแบบนี้นะคะถ้างั้น
ว้าว
เหรอคะ
ลูกมันไม่ลงขอบใช่ค่ะ
เหรอคะ
แต่ว่าหน้าตา
เอานะคะ
ค่ะ
ยายเลี่ยนได้มากเลย
ค่ะ
ที่พ่อผัวเก่าอะนะ พร้อมแล้วนะเย้
ค่ะ โอ้
เออยายแปรมาค่ะ เออ
เอา เอาเลย อืม อุ้ย นี่
เอา
ยังวันเมียกะเล่นไปอยู่หมอง
นี่อยู่หม่องเก่าเลยหม่องไผ่หม่องมันมัน
โอ้
เอาแม่เลี้ยน อย่าให้มันเหลือ
เอา เอา
ยายเลี่ยนตบ ตบมาตรงๆเลยค่ะ
ซุกมาข้างหน้าโอเคหนึ่งสอง
ไปไป
เออไม่เป็นไรห้าร้อยยังไม่ออกยายแปรมา
เอาไป
โอเค
อืม
มา โอเคกรรมการเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยค่ะกรรมการมากรรมการเหนื่อยแล้ว
อืม จ้ะ
มา มา
ไป
เอาให้กรรมการเก้าซะสั่นซะสั่นกรรมการ มาต่อค่ะ
โอ้บ่ได้บ่เคียงโอ้บ่เคียง
เอาไป
สลับกันไหมถ้างั้น
เดี๋ยวจะไปอยู่นี่บ่ เจ้าถนัดบ่คันเจ้าบ่ถนัดบ่คอย
มายืนตรงกลางคือเก่าบ่
บ่อยู่นี่ข้อยก็ถนัดแล้วนี่
โอเค
เออ
ชนะ
แล้วถนัด
ชนะแต่ว่าเมื่อไรจังเทียติ
อย่าแปลเนาะ
มา ว้าว
ห้าร้อยติเธอ
ยี่สิบค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ยาก
ห้าร้อย
คอยว่ามันอยู่เกี่ยวนั่นบ่
ใช่ไหม
แก้วนั่นแก้วนี่สามแก้วนี่ล่ะไปมาแก้วหนึ่งกับแก้วหนึ่งมา
อย่าเลื่อนขยับมาตรงกลางไหม พร้อมหรือยัง
พร้อมจ้า
ไป มันเป็นจังได
ไป
เออบังคับมันมาแม่บังคับมันมา
ไป
เออ เออ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มมีอารมณ์แล้ว
นี่
เออ
หาร้อยมันอยู่ใสมันก็น่านตกแท้อย่าดิ
อืม อื มมันนั่นได้แท้
เออ เออตีขึ้นยายแปรกันแน่ๆยายเลี่ยนต้องตียายเลี่ยนตีไม่ถูกค่ะ
มันได้แท้ เออ เอ้า
ยายเลี่ยนต้องตีแบบยายแปรนี่เห็นบ่นี่ เออได้ ไปเออยับออกมาที่นี่สลับกัน
เอ้า
เออสลับกันสลับกันเออเอาไหม
ไปเถอะ
มันก็สิบ่ถนัดบ่
มา
โอเคนะ
ไปเถอะ
ไปสลับกันยายแปรได้หมดเหรอ ยายแปรเอาทางไหนบอกมาเลย
ว่าจักบ่ถนัดจักทางเดี๋ยวนี้
เออมา
เรียกจะถนัดทางไหน
ได้สุดทาง
เออ
เอาเจ้าเลือกเจ้าทางนั้นขอยทางนี้นะคัน
เออได้สุดทาง
เอาไป
โอ้ยเราเลย
เอาสุดทาง เยี่ยม ได้ยินแล้ว